ก็ดีใจมากนะคะที่จริงๆแป้งต้องบอกว่าแป้งเครียดนะที่เจออินโดนีเซียเนี่ยเพราะว่าอินโดนีเซียก็เป็นทีมที่เล่นเร็วแล้วก็เด็กแล้วก็เล่น pressing มากนะคะก็ ชนะ 4-0 วันนี้นะก็เป็นอะไรที่แป้ง ดีใจกันมาก แล้วก็มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย วันนี้พ่อของตองกวินเสียเมื่อตอนบ่าย 3นะ แต่ว่า ก็เราก็มีการตกลงกันนะคะว่าถ้ายังเราไม่ได้ซ้อมกวินไว้ก่อนใช่ไหมคะ ก็ซ้อมไว้อะค่ะ แต่ว่า ก็มีการตกลงกันว่างั้นเดี๋ยวถ้าโชคดีแล้วยิงได้แล้วก็จะเอากวินลงมานะ ก็ มันเป็นอะไรที่ ถึงแม้ว่าเราจะแข่งขันภายใต้บับเบิลเนี่ย แล้วก็แป้งมารับตำแหน่งผู้จัดการนะคะ ในสภาวะที่มีเรื่องโควิด เรื่องการแข่งขันต่างๆ เรื่อง การหาตัวผู้เล่นอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ แล้วก็ แป้งต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะ ขอบคุณนายกสมาคมนะคะ ที่เลือกแป้งมาเป็นผู้จัดการทีมนะคะ แล้วก็ แป้งมาเป็นผู้จัดการทีมผู้ชายทีม เป็นผู้จัดการผู้หญิงของทีมชุดใหญ่คนแรกนะ แป้งเป็นเกียรติแล้วก็ภาคภูมิใจมาก แล้วก็แป้งได้กล่าวไว้ตั้งแต่วันที่รับตำแหน่งผู้จัดการทีมนะคะว่า จะพยายามกู้วิกฤตของศรัทธาฟุตบอลไทย โดยเฉพาะที่การที่เรายังไม่ได้ชนะ ทีมเวียดนาม แล้วก็แรงกิ้งของทีมเราตกต่ำลงเนี่ยนะคะ ก็วันนี้เนี่ยแป้งคิดว่าวิกฤตก็เริ่มคลี่คลายมาดี เพราะว่าตลอดทัวร์นาเมนต์นี้เราก็ยังไม่เคยแพ้ใครนะคะ แล้วก็หวังว่าวันที่ 1นะคะ ก็จะได้นำของขวัญนะคะ คือถ้วยนะคะ ก็ มันก็ยังต้องลุ้นนะคะ เพราะว่าในฟุตบอลมันไม่สามารถจะประมาทอะไรได้เลยนะคะ เพราะว่าอินโดนีเซียเองเขาก็เป็นทีมที่ตั้งใจแล้วก็มาจริงนะคะ ก็ อยาก พวกเราทุกคนอยากจะเอาของขวัญชิ้นนี้ไปให้กับคนไทย อยากจะสร้างรอยยิ้ม สร้างความสุข ให้กับคนไทยนะคะ แล้วก็เชื่อว่านะคะ กีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลเนี่ยนะคะ เป็นยาวิเศษจริงๆนะคะ สร้างความรู้สึกที่ดีๆ ถ้าชนะนะคะ สร้างความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกมีความสุขในช่วงที่ว่า หลายเรื่องนะคะ เรื่องโควิด เรื่องอะไรต่ออะไรนะคะ เรื่องต้องล็อกดาวน์ จะสภาพที่ทุกคนไม่เคยเจอนะคะ ก็ ฟุตบอลเนี่ยเหมือนกับอะไรที่คนไทยที่รักในกีฬาฟุตบอลเนี่ย หันมาเชียร์ก็ ชื่นใจ ดีใจ นะคะ ก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่โอจะพูดไม่ได้นะ เรามาจุดนี้ได้ เพราะเสียงเชียร์ของแฟนบอลคนไทย เสียงเชียร์จากเมืองไทยเนี่ยมันดังมาถึงสิงคโปร์เนี่ยนะคะ ดังก้องแล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ทุกคน นะคะ ที่ให้ศีลให้พรแป้ง และก็ทีมงานมานะ ขอบคุณผู้เล่นคนที่ 12 นะคะ แฟนบอลคนไทยนะคะ หวังว่าฟุตบอลไทยจะก้าวสู่ความเป็นเลิศได้นะคะ ขอขอบคุณจากใจค่ะ